สวัสดีค่ะ จัดไป ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ YouTube Pop-up Space ค่ะ ที่นี่ก็คือที่ที่ทาง Google Incorporated จากอเมริกานะคะ เขามาเปิดที่เมืองไทยเป็นเวลา สาม วันเท่านั้นค่ะ เพื่อที่จะให้บรรดาครีเอเตอร์หรือว่านักสร้างสรรค์วิดีโอบน YouTube เข้ามาใช้อุปกรณ์ต่างๆ รวมไปถึงสตูดิโอในการถ่ายทำรายการกันได้แบบฟรีๆค่ะ ภายในเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะ YouTube Pop-up Space นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ YouTube Space ค่ะ ซึ่งก็คือพื้นที่ที่ให้เหล่านักสร้างสรรค์วิดีโอบน YouTube ได้เข้ามาเรียนรู้งาน Production เข้าเวิร์กช็อปให้ความรู้ แล้วก็ให้เข้ามาใช้ฉากและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในการสร้างสรรค์วิดีโอได้ฟรีค่ะ และที่สำคัญได้มาพบปะแลกเปลี่ยนร่วมมือกันกับเพื่อนๆใน channel อื่นๆ เพื่อพัฒนาคอนเทนต์บน YouTube ให้ดีขึ้นด้วยค่ะ มาพอดีเลยค่ะ ตอนนี้คุณบี้เดอะสกาครีเอเตอร์ชื่อดังนะคะกำลังถ่ายทำรายการอยู่พอดีเลยค่ะ และระหว่างที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นี้นะคะ คุณบี้เดอะสกาก็ทำเซอร์ไพรส์เชิญเอิ้นไปเป็นแขกรับเชิญในคลิปที่เขากำลังถ่ายทำอยู่นี่แหละค่ะ
เทสารนี้เข้าไปในโหลครับผม
อันนี้เหรอคะ
ใช่ครับ มันคือโพแทสเซียมไอโอไดด์ครับผม จบห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
นี่ไงคะ ได้มาแลกเปลี่ยนกันจริง ๆ ด้วยค่ะ เทคนิคถ่ายทำใหม่ๆ ก็มีให้เรียนรู้นะคะ สมัยเนี้ยต้องกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวนี้ YouTube รองรับวิดีโอแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แต่ว่าก็จะต้องใช้กล้องที่สามารถถ่าย สามร้อยหกสิบ องศาได้ค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคที่ทำให้เกิดวิดีโอ สามร้อยหกสิบ องศาได้นะคะ โดยการใช้กล้อง GoPro หก ตัวมาประกอบเข้าด้วยกันทุกที่ทุกทางแบบนี้ค่ะ พอบันทึกภาพเสร็จก็ต้องเอาไปเข้าโปรแกรมพิเศษในการตัดต่อเพื่อให้ได้วิดีโอแบบ สามร้อยหกสิบ องศาออกมาค่ะ เทคนิคถ่ายทำใหม่ๆ ก็สร้างความแปลกใหม่ เพิ่มยอดวิวได้เหมือนกันนะคะ และนอกจากการถ่ายทำแล้ว การเติมความรู้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เขาก็มีการจัดเวิร์กช็อปกันด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ ด้านล่างนี้เป็นสตูดิโอที่เป็น green screen ค่ะ เอาไว้สำหรับถ่ายทำลักษณะที่เป็น virtual studio นะคะ แต่ว่าในบางเวลาเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนสตูดิโอนี้ให้กลายเป็นห้องเวิร์กช็อปค่ะ อย่างตอนนี้เนี่ยเขากำลังทำเวิร์กช็อปกันอยู่นะคะ เพื่อจะสอนถึงวิธีการทำวิดีโอ YouTube ทำยังไงให้ดีทำยังไงให้โดน มีคนติดตามเยอะๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะสร้างรายได้จากการทำวิดีโอบน YouTube ได้ยังไงค่ะ YouTube Space เปิดครั้งแรกปี สองพันสิบสอง ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ และตอนนี้ก็มี YouTube Space ที่เปิดถาวรแล้ว สิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ อย่างในเอเชียเราก็มีที่ญี่ปุ่น ซึ่ง YouTube Pop-up Space อย่างที่มาเปิดในไทยนี้มาแค่ สาม วันเท่านั้นนะคะ แต่เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเปิดอีกครั้งในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ Why do you choose to open the YouTube pop-up space in Bangkok?
Sure. So Thailand is one of our most important markets in Asia and around the world. In fact, it's one of our top ten markets for our audiences. Uh, it's growing faster than the rest of the world, seventy percent year over year for watch time and uploads. So it's uh, obvious that Thailand's the next place to do it. In fact, the creator community is also large here too. And in fact, uh, per capita, there are a lot of uh, uh, channels over uh, one million subscribers here compared to other markets in Asia. So Thailand is definitely a market we wanted to do next.
So can you tell me uh, what's the difference between YouTube Space and other studios?
And Sure. So I think a YouTube space uh, really is not just about making content. Uh, it's all about learning, connecting, and creating uh, content, which means that uh, it's for a place for learning, like a film school. Uh, it's also a place for networking, like uh, a party and a networking event, uh, to meet other collaborators and people from the industry. It's also free for creators to come use the equipment, use the space as well. So uh, we take those barriers down for cost of actually production as well for creators.
So it, it's gonna be like a community?
Yeah, it's like a community, exactly. Uh-huh. Uh, a community center, really, for creators uh, to learn, of course, and to connect, but also to create great content uh, with stuff they can't afford usually in their own uh, living room or bedroom. Uh-huh. Uh, and so we give it to here, them here uh, at the space.
มีพื้นที่ฟรีแบบนี้ นักสร้างสรรค์วิดีโอ YouTube ก็สร้างผลงานระดับโปรได้ไม่ยากแล้วนะคะ คราวนี้ก็มาถึงคำถามที่ว่า แล้วเหล่านักสร้างสรรค์วิดีโอบน YouTube เขาได้ตังค์จากอะไร บางคนก็ได้รายได้จากการทำคลิปที่มีสปอนเซอร์ค่ะ หรืออีกทางหนึ่งก็คือจากโฆษณาบน YouTube นั่นเอง อย่างเช่น ถ้ามีคนกดเข้ามาดูคลิปเรา แล้วเห็นโฆษณาเราก็จะได้เงินนะคะ ถ้ามีคนกดเข้ามาดูคลิปเราแล้วคลิกเข้าไปที่โฆษณาด้วย อันนี้ก็จะได้เงินที่มากขึ้นไปอีกค่ะ ยิ่งยอดวิวมากก็ยิ่งมีโอกาสได้เงินมากขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าหากใครอยากจะลองเป็นครีเอเตอร์เพื่อสร้างรายได้กันบ้าง ต้องเริ่มต้นยังไง ขั้นแรกก็ต้องสร้าง Account Gmail กันก่อนนะคะ แล้วก็นำ Account นั้นไปสร้างช่องหรือว่า Channel บน YouTube ซึ่งช่องนี้ก็เปรียบเหมือนกับช่องช่องหนึ่งทางทีวีนี่แหละค่ะ แต่ว่าเป็นของเราเองจะผลิตคอนเทนต์อะไรก็ตามสไตล์ของเราเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะผลิตคอนเทนต์ลงไป ก็ต้องไปกดเปิดการสร้างรายได้กับ YouTube กันก่อนด้วยนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องสมัครบัญชี Google AdSense เพื่อเชื่อมต่อกับบัญชี YouTube ด้วยค่ะ ทีนี้ก็ถึงคราวของการผลิตเนื้อหาแล้วนะคะ จะผลิตยังไงให้ดีให้โดน ให้คนมาชมเยอะๆ ลองมาฟังคนที่ประสบความสำเร็จจากการหารายได้ทาง YouTube ที่เพิ่งเริ่มต้นไม่นาน ก็มีคน subscribe กว่า สามแสน แล้วค่ะ
จริงๆแล้วผมกับเฟิร์นนะครับอยากจะหากิจการเล็กๆสักอันหนึ่งก็เลยลองดูว่าเห็นว่า YouTube เขาสร้างรายได้ได้ เราก็ลองดู ปรากฏก็ก็โอเคขึ้นมาก็ก็เลยกลายเป็นรูปเป็นร่างมีคนติดตาม ก็เกิดกำลังใจกันอะไรเงี้ยเลยทำมันต่อเนื่อง เราจะใช้ production แบบง่ายๆนะครับใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เลย แล้วก็ถ่ายทำกันเป็นแบบเป็นฉากธรรมดา เราถ่ายทำกันที่บ้าน เราทำกัน สองคนไม่มีทีมงาน
เป็น home studio ไม่มีทีมงาน
เป็น home studio เราดูจากทั่วโลกนะครับ แล้วก็ลองดูว่าเด็กไทยชอบอะไร เราก็ merge กับสิ่งที่มันอยู่รอบๆอ่ารอบๆตัว
รอบๆตัว หรือบางทีก็อาจจะนึกย้อนวัยสมัยเราเด็กๆ
ใช
ว่าเราต้องการอะไรเราอยากดูอะไร
่ สิ่งแรกเลยครับ ชอบอะไรเป็นตัวเองให้มากที่สุด
คืออย่าฝืนทำอะไรที่ตัวเองไม่ถนัด
ใช่ครับ
ให้ดูว่าตัวเองอ่ะถนัดอะไรทำสิ่งนั้น
ครับ
ชอบอะไรทำสิ่งนั้น
ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้ของคนยุคใหม่นี้นะคะ ที่มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ลงมือทำเลยค่ะสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ยังไปติดตามอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม แล้วมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า จัดไป ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวัสดีค่ะ